ครับสวัสดีครับ
ก็ หน่วย FMMU สกลนครนะครับ เข้ามาติดตามผลการดำเนินงาน ของฟาร์มตัวอย่าง การเลี้ยงโคนมของเกษตรกรรายย่อยสหกรณ์โคนมวริชภูมินะครับ อยากให้คุณลุงช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมนายกิตติครับแพงศรีครับอยู่บ้านประโจก ตำบลโคกเขียวอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครผมเป็นสมาชิก สหกรณ์โคนมวริชภูมิจันทร์ครับเลี้ยงวัวนมมาตั้งแต่ปี 2540 ครับ ปัจจุบันก็20 กว่าปีแล้วครับ
24 ปีกับ กิจการโคนมครับเริ่มแรกเลี้ยงยักษ์โตครับ
เริ่มแรกเลี้ยงตัวเดียวครับ
เริ่มจาก1ตัว นะครับ ปัจจุบันมีวอลลีด จักโตครับ
ปัจจุบันนี้มีงัวรีดอยู่10 ตัวครับ
10 ตัวนะครับ ก็ จะเอาเพิ่มอีกไหมครับ
ก็
หรือว่ามีกำลังทำงานแค่นี้
อันนี้ มันก็ปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องแรงงานเนาะครับในการเลี้ยงงัวนมการเลี้ยงจะเลี้ยงหลายก็เขาก็ต้องใช้แรงงานหลาย เขาก็ต้องจำกัดฝูงงัวฝูงงัวนมเขาให้อยู่กับ ความพอดีกับแรงงานของเขาครับ
ก็แสดงว่าอยู่แล้วเพียงพอ
ครับ
เพียงนะครับ แล้วเราไปดูการจัดการอาหาร วัวนมต่อเลยครับ แปลง อาหารหยาบนะครับ ที่นี่จะใช้หญ้าเนเปียปากช่อง1ลุงกิติปลูกจากไร่ครับ
ปลูกประมาณ5 ไร่ ครึ่งนี่แหละครับประมาณนี้
5 ไร่5 ไร่ปลูกมาจากปีแล้วครับ
อันนี้เริ่มปลูกตั้งแต่ปี 2554 นะครับ
เราปลูกประมาณ
ก็เกือบ10 ปีแล้วล่ะ
เกือบ10 ปี
ครับ
ได้ ปลูกใหม่ป่ะครับ หรือว่าใช้แปลงเดิมเลย
ว่าได้ปลูกใหม่ครับ ปลูกตั้งแต่เริ่มแรกแล้วก็มาเท่าทุกมือนี่แหละ
ใช้แปลงเดียวเป็น10 ปี นี่ก็เป็นลักษณะของการจัดการแปลงนะครับ
ของเฮานี่คือปลูกในระบบที่ว่าบ่ได้ใช้สารเคมีบ่คือบ่ได้ใช้ปุ๋ยมา บำรุงหญ้าครับเฮาใช้ น้ำขี้งัวจากผลผลิตในการทำความสะอาด คอกงัวนี่ขึ้นมา
ใช้ของเหลือจากฟาร์ม
ลด ครับมาเป็นปุ๋ยในการบำรุงต้นหญ้าครับ
เนาะ พายางเบิ้งแปลงหญ้านะครับ ตัดครั้งหนึ่ง ได้จากไร่ครับ1 ไร่ได้จากกิโลครับ ประมาณจากกิโล
แต่ละรอบนี่ก็สิ ช่วงคำนวณนี่มันจะอยู่ประมาณ20
ยกมือ
ตันถึงเนาะครับเนาะแต่ละ
ยกมือท่วมหัวเลย
โอ้
รอบแต่ละรอบครับ
20 ตันต่อไร่ต่อปี
ครับแต่ละรอบแต่ละไร่ครับรอบหนึ่งรอบไร่หนึ่งรอบหนึ่ง
อ๋อต่อครั้ง
ครับต่อครั้ง
20 ตันต่อไร่ต่อครั้ง ปีหนึ่งตัดจากรอบ
ปีหนึ่งจากสวนเฉลี่ยก็คือสิประมาณ5 รอบ
5 รอบ 5 รอบก็ประมาณ100
แต่ว่าเขา
ตัน
ครับ
100 ตันบางปีก็อาจจะ6 รอบ
ครับ
ก็จะประมาณ120 ตัน
เพราะว่าเขาตัดเนี่ยมันคือเขาสิหมุนเวียนตัดไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าตัดตัวเดียวหมดปุ๊บ
เข้าไป ยกมือท่วมหัวเลย
นะ
เบิ่งดูนี่ โอ้
นี่ก็จะเป็นหญ้าอายุ
พอดีตัดป่ะครับนี่
ครับ60 วันครับนี่ครับ60 วันครับ
60 วันได้ขนาดนี้ แล้วก็พอดีสำหรับ
ครับพอดีครับให้งัวกินครับ
ตัดไปให้วัว เวลาตัดเห็นอะไรครับ
ได้ใช้เครื่องตัดครับ
เครื่องสะพายตัดชิดดินแบบนี้
ครับ ครับตัดที่ดินครับ
แล้วเขาจะแตกขึ้นมาใหม่
ครับ สาเหตุที่ตัดที่ดินเนาะ เพราะว่าเคยตัดรอบมาหลายระยะแล้วถ้าตัดเหนือดินนี่
ถ้าสูงขึ้นประมาณนี้
ครับมันตัดรอบต่อไปมันติดตัดยากครับ
ออกคน
ครับตอมันสูงแล้วรอบต่อไปตัดยากแล้วการแตกนอกก็จะแตกว่าดีคือตัวตัดชิดดินครับตัวตัดชิดดินนี่มันจะแตกนอกได้ดีกว่า
อืม
ก็ อันนี้คือการจัดการแปลงเนาะ
โคตรงามดี
ได้ขายพร้อมบ่ครับ
ขาย
กินท่านอยู่บ่นี่เอางาหลายๆนี่
ครับ
งัวกินท่านบ่
เรือกินครับ
งัวเหลือกินก็ขายนะครับก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งของฟาร์มนี่นะครับ เอาไปเฮ็ดตั้งใดให้งัวกินบ่นี่
อันนี้เขาเป็นอาหารที่ MR ครับ
เฮ็ด TMR
เอาไปผสมอาหารโคขุน
ครับ แล้วท่านกะเดี๋ยวไป เบิ้งมองที่เฮ็ด TMR ลูกกีอันนี้นี่จักมือแล้วนี่ครับ
อันนี้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งเหรอครับเนี่ย
ประมาณ1 สัปดาห์หลังจากตัดชิดดิน
ครับ ครับ ครับ
เนาะมันจะขึ้นได้ประมาณนี้ครับ นับไปอีก55 วันจะได้แบบ แปลงใหญ่
ครับคือแบบ ตัวสี่